สวัสดีครับ ผมณตรัย Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาอ่านภาษาอังกฤษวันนี้ให้ทุกคนดูกันนะครับ A Apple Apple A Ant มด A Axe ขวาน B Book หนังสือ B Box กล่อง B Bear หมี C Cap หมวกแก๊ป C Cat แมว C Carrot แครอท D Duck เป็ด D Dog หมา D Doll ตุ๊กตา E Egg ไข่ E Eye ตา E Elephant ช้าง F Fan พัด F Fish ปลา F Frog กบ G Girl เด็กผู้หญิง G Giraffe ยีราฟ G Glass แก้ว H Hen ไก่ Hat หมวก House บ้าน Ice cream ไอศครีม Ink หมึก Iron เครื่องรีดผ้า Jacket เสื้อคลุม Jigsaw จิ๊กซอว์ Jeep รถจี๊ป K Kite ว่าว K King พระราชา K cut Key กุญแจ L Leg ขา L Lion สิงโต L Lamp โคมไฟ M Moon พระจันทร์ M Mother แม่ M Monkey ลิง N Net ตาข่าย N Nurse Nest รังนก N Nurse นางพยาบาล Orange ส้ม Ox วัว A Oil น้ำมันพืช P Pan กระทะ Korea King P Pen ปากกา P Pencil ดินสอ Q Queen พระราชินี Q Question
Question.
Question คำถาม R Ring แหวน R Rabbit กระต่าย R Rain ฝนตก S Sun พระอาทิตย์หรือว่าดวงอาทิตย์ Snake งู S Snail หอยทาก T Top ลูกคาง T Tent Camping T Top ก็ลูกคางเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม U Umbrella ร่ม U Uncle ลุง U Uniform เครื่องแบบ V Van รถตู้ V Violin ไวโอลิน V Vase แจกัน W Wig ผมปลอม Wand ปลาวาฬ Web ใยแมงมุม Christmas ต้นคริสต์มาส Xerox
ซี
เครื่อง
ซีร็อก
Xerox เครื่องถ่ายเอกสาร Xylophone ระนาด Y Yo-yo โยโย่ Yellow สีเหลืองสีแห่งความจงรักภักดี Y Yacht เรือยอชต์ขออภัยด้วยนะครับมีเสียงรบกวนนะครับ Z Zebra Z Zero เลขศูนย์ Z Zoo สวนสัตว์ งั้นวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เนื่องจากว่าผมจะขึ้นป .หนึ่ง แล้วนะครับ น้องๆอย่าลืมไปอ่านภาษาอังกฤษกันด้วยนะครับ จะได้พูดภาษาอังกฤษเป็นนะครับ งั้นวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องณตรัย Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย รักนะคนดูจุ๊บจุ๊บ